จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมเรามาพบกันนะคะแนวทางในงวดวันที่ 16 ธันวาคม พศ 2563 นะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราในวันนี้ขอแนะนำการคำนวณสูตรหลักสิบบนชน2สูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชม ขอเชิญท่านผู้ชมรับการคำนวณด้วยกันนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรที่แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบในวันนี้หลักสิบบนชน2สูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบบนชน2สูตรนี้แล้วนะคะก็เป็นแนวทางเก่านะคะท่านผู้ชมแนวทางเก่าของเราในงวดวันที่1ธันวาคมนะคะการคำนวณเลขเด่นของเรานะคะหาตัวเลขชนหลักสิบบนนะคะก็เข้าตรงๆนะคะตัวเลขเด่นเลข9นะคะการคำนวณในงวด ที่แล้วนะคะงวดวันที่1ธันวาคมนี้นะคะเลข9ในการคำนวณตัวเลขชนนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสำหรับ2สูตรนี้แล้วทางเราก็ขอนำมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อ จ้ะสำหรับแนวทางในงวดวันที่16ธันวาคมพศ2563นี้นะคะ เรามารับการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นของเรานะคะตัวเลขชนหลักสิบบนของเรานะคะในงวดถัดมานี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาเริ่มการคำนวณกันนะคะสำหรับสูตรที่1นะคะท่านผู้ชมเอาหลักสิบล่างนะคะบวกหลักหน่วยครั้งที่4นะคะท่านผู้ชมบวก1บวก1นะคะ สำหรับการคำนวณนะคะหลักสิบล่างนะคะเลข5 5บวก0นะคะก็ได้5ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1นะคะได้6 6บวก1นะคะได้7สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก051สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5เลข6และเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมานะคะ051เพราะฉะนั้นสำหรับหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก051เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบล่างเลข3 3บวก5ได้8ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก1นะคะได้9 9บวก1ได้10ได้เลข0นะคะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก404 สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลัก10บนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข9และเลข0ผลออก3ตัวบนในงวดถัดมานะคะ404เพราะฉะนั้นสำหรับหลัก10บนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะ เลข0ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตร3ตัวบนในงวดนี้ออก404นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลัก10ล่างนะคะเลข4 4บวก2นะคะได้6ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1นะคะได้7 7บวก1นะคะได้8สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก661สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลัก10บนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข7และเลข8ผลรางวัลในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก661เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลัก10บนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะ เลข6ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตร3ตัวบนในงวดนี้ออก661นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลัก10ล่างนะคะเลข4 4บวก5ได้9ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก1นะคะได้10ได้เลข0 0บวก1นะคะได้1สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก994สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลัก10บนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9เลข0และเลข1ผลรางวัลนะคะได้ออกมาแล้วในงวดถัดมานะคะออก994เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลัก10บนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ เลข9ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตรนะคะ3ตัวบนในงวดนี้ออก994นะคะคืองวดวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมหลัก10บนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่16นะคะ16ธันวาคมพศ2563นะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นหลัก10บนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วเราคอยมาเปรียบเทียบกันว่าสำหรับ2สูตรนี้แล้วเลขเด่นหลัก10บนของเรานะคะชนตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลัก10ล่างนะคะเลข8 8บวก4นะคะ12 12ในเลขเด่น2นะคะ2บวก1นะคะได้3 3บวก1นะคะได้4สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลัก10บนในงวดวันที่16ธันวาคมนี้สูตรที่1นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข2เลข3และเลข4นะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับเลขเด่นหลัก10บนในสูตรที่1นะคะเราคำนวณได้เลข2เลข3และเลข4นะคะ ตอนนี้เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลัก10บนในสูตรคำนวณที่2นะคะ สำหรับสูตรคำนวณหลัก10บนในสูตรที่2นะคะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเอาหลักร้อยบนนะคะ4ครั้งนะคะท่านผู้ชมหลักร้อยบน4ครั้งบวกหลักร้อยครั้งที่4นะคะบวก2บวก1นะคะท่านผู้ชม เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ หลักร้อยบนนะคะ4ครั้ง8คูณ4 32 32บวก1นะคะ33 33ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก2นะคะได้5 5บวก1นะคะได้6สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก051 สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3เลข5และเลข6ผลออกนะคะรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก051เพราะฉะนั้นสำหรับหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก051เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยบน4ครั้งนะคะ0คูณ4ก็ได้0นะคะท่านผู้ชม0บวก0นะคะได้0นะคะ ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก2นะคะได้2 2บวก1นะคะได้3สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก404สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข0เลข2และเลข3ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบนในงวดถัดมาออก404เพราะฉะนั้นสำหรับหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะ เลข0ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก404สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยบน4ครั้งนะคะ4คูณ4 16 16บวก0นะคะก็16นะคะ16ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก2ได้8 8บวก1นะคะได้9สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก661สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข8และเลข9ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมานะคะ661เพราะฉะนั้นสำหรับหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะ เลข6ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตร3ตัวบนในงวดนี้ออก661นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อย4ครั้งนะคะ6คูณ4 24นะคะ6คูณ4 24 24บวก2นะคะ26 26ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก2นะคะได้8 8บวก1นะคะได้9สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก994สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข8และเลข9ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ ขออภัยนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนในงวดถัดมานะคะออก994เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ เลข9ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนในงวดนี้ออก994นะคะ สำหรับตัวเลขเด่นเลข9หลักสิบบนในงวดนี้คืองวดวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม หลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1เลข9นะคะในงวดวันที่1ธันวาคมนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ แนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่16ธันวาคมพศ2563นะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับสูตรคำนวณนี้ก็เป็นสูตรที่2นะคะหลักสิบบนนะคะท่านผู้ชม หลักร้อยบนนะคะหลักร้อยบน4ครั้ง9คูณ4นะคะ36 9คูณ4 36 36บวก8นะคะ44 44ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก2นะคะได้6 6บวก1นะคะได้7สำหรับผลออกนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในสูตรคำนวณที่2นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข4เลข6และเลข7นะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในสูตรคำนวณที่2นะคะทางเราคำนวณได้เลข4เลข6และเลข7นะคะ ตอนนี้เรามาเปรียบเทียบกันนะคะสำหรับ2สูตรนี้แล้วมีตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม สูตรที่1นะคะทางเราคำนวณได้เลข2เลข3และเลข4และสูตรคำนวณที่2นะคะทางเราคำนวณได้เลข4เลข6และเลข7นะคะ2สูตรนี้แล้วชนตัวเลข4นะคะท่านผู้ชมเลข4นะคะตัวเลขเด่นเลขชนในการคำนวณนะคะ จะสรุปนะคะได้นะคะเลข2 3 4 6และ7นะคะท่านผู้ชม นี่คือเลขเด่นหลักสิบบนนะคะเป็นเพื่อ แนวทางนะคะท่านผู้ชมก็ การคำนวณของเรานะคะเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสำหรับ เป็นการ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะแนวทางในงวดวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะคะท่านผู้ชม ยังไงก็สำหรับการคำนวณของเรานะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ